เอาละครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม Ark Mobile สำหรับในตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในซีรีส์ของการลง dungeon ซึ่งอันที่จริงอ่ะ dungeon นี้มันมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมแล้วนะคุณผู้ชมแต่ว่าผมเพิ่งที่จะได้ตัดแล้วก็ได้ทำคลิปลงนะต้องขออภัยด้วยที่ทำคลิปออกมาช้านะครับผมแต่โอเคไม่เป็นไรไหนขอดูหน่อยซิสำหรับ dungeon นะครับผมว่ามันเป็นยังไง dungeon นี้มีชื่อว่า The DampWorks นะครับ เป็นระดับ medium ไม่รู้ว่าจะ medium จริงหรือเปล่า แต่ว่าผมเนี่ยได้ลองลงไปแล้วก็มองว่ามันค่อนข้างที่จะง่ายอยู่นะ คือง่ายกว่าคลิปก่อนๆที่เราเคยลงนะครับผม เอ้ยง่ายจริงป่ะพี่ ถ้าง่ายจริงผมขอลงไปมือเปล่าได้เลยหรือเปล่า เออไอคำว่าง่ายเนี่ยเราก็ต้องมีของระดับหนึ่งนะ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปบอกไปก่อนหน้านั้นแล้วคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมเคยทำได้ไอเตรียมของในการลง dungeon หรืออะไรพวกนี้มาเดี๋ยวเรามาลุยกันสำหรับของรางวัลในถ้ำนี้นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะดีและจะมีอาน Tek ของเจ้าทาแปจาราแล้วก็ Tek Generator รวมไปถึงหมวก Tek ด้วยนะตัวละครเราในตอนนี้ก็อาจจะตัวใหญ่ๆหน่อยนะคุณผู้ชมผมได้ทำการแปลงร่างนะ <laughs> ใช้สำหรับในการลง dungeon เลยตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าพี่เบิ้มนะครับผมโอเคตอนนี้ผมก็มีแค่กางเกง Tek แล้วก็รองเท้า Tek นะเดี๋ยวมาลุยกันฟืบอันนี้ผมได้ทำการกินยาเพิ่ม speed ด้วยนะสำหรับห้องแรกมอนที่เราจะเจอน่าจะเป็นตัวอะไรวะเดี๋ยวผมขอดูแผนที่แป๊บหนึ่งนะโอเคขึ้นไปนี่น่าจะเจอกับห้องโดโดนะครับผมแต่ว่าในดันนี้บอสของดันนี้ก็คือโดโดยักษ์ขึ้นไปอีกนะคุณผู้ชมตัวใหญ่มากๆโอเคจริงๆผมอยากที่จะเก็บแต่หีบสำคัญสำคัญนะแต่ว่าก็ไล่เก็บแล้วก็ไล่ดูให้มันครบไปเลยแล้วกันน้องๆจะได้ดูด้วยนะเผื่อว่าน้องๆคนไหนเนี่ยเข้ามาดูในคลิปนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะได้เทคนิคดีๆในการผ่านกับดักอะไรพวกนี้คลิปนี้ไม่มีบอกนะครับผมใช้วิธีซาเดานะในการผ่านใช้สัญชาตญาณในการเป็นนักล่านั่นเองโอเคอ่าได้อ่านแพลตฟอร์มของเจ้าโมซาซอรัสนะครับผมในหีบนี้เตรียมของให้พร้อมกินยาเพิ่ม damage ก่อนเลยครับผมห้องนี้เนี่ยเราใช้เป็นมีดนะครับผมเป็นดาบธรรมดาฟันสองทีก็น่าจะตายนะเรากินยาเพิ่มแล้วก็ดาบอาวุธแรงๆหน่อยเอาสามทีดีกว่าเออมาฮึบหรือว่าใครเนี่ยมีธนูเหล็กจะใช้วิธีการจุกยิงจุกยิงก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมองว่ามันค่อนข้างจะเปลืองค่าก่อนอ่ะผมขอเปลี่ยนกางเกงแป๊บหนึ่งเพราะว่ากางเกงเทคผมเอามาใส่ให้มันวิ่งไวเฉยค่าเกาะมันไม่เท่าเกาะเหล็กมาโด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 
Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we some warriors, they ain't gon' done us. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Put on my strap, put on the beat, put on the map, put on my team, take out every mother in between. Know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name, killing.
โอเคสำหรับดันห้องนี้ก็ค่อนข้างที่จะ easy เนอะคุณผู้ชมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนๆแล้วเออผมลืมบอกว่า item ไอสถานะกันร้อนกันหนาวกันพิษอะเราสามารถซื้อก่อนที่จะลง dungeon ได้ด้วยนะอืม โอเค อันนี้ได้อะไรได้อันอินโกโดดันสำหรับก่อนที่เราจะไปเก็บกุญแจนี้นะครับ มันก็จะมีกำแพงที่เรียกว่ากำแพงตึ้มอยู่นะ แต่ว่าเป็นกำแพงที่มันไม่ได้นับยากเหมือนไอ้ดันกบที่ผ่านมานะ เอ้ย คุณผู้ชมอาจจะงงว่าผมไปลงตอนไหนวะ คือผมก็ไปลงของผมแหละ แต่ว่าผมไม่ได้อัดคลิปไอ้ตอนนั้น ไอ้ตรงนี้ผมก็กำลังจะวิ่งไปเอากุญแจนะครับผม ไอ้ทางที่เราฆ่ากับโดโด้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะวิ่งไปเอากุญแจมันไม่มีกับดักนะ แต่ว่ากับดักไอ้กำแพงตึ้มอ่ะ มันจะไปมีอยู่ตรงก่อนที่เราจะไปเอา tech หลัก นั่นก็คือพวก tech ทาเปจาราหรือเครื่อง generator นะ โอเค เดี๋ยวเราจะได้ไปลุยกัน ดูว่ากำแพงนี้มันจะเหมือนกำแพงอื่นหรือเปล่าปิดโอ้โหเมาเห็ดอีกไอชิบหายเอ้ยอ๋อนี่ไงเจอกำแพงตึ้มพอดีเลยคุณผู้ชม ดีนะไม่เดินไปเอ้ยหรือว่าผมอยู่ในระยะมันหรือยังวะตอนนี้เอ้ยกำแพงมันไม่ชนสักทีไปแล้วกันกำแพงมันบั๊กแบบว่าทำไมมันไม่ตึมวะ อ๋อตึมละ <laughs> โอเค ถ้าเกิดเดินช้ากว่านี้อาจจะตายได้นะคุณผู้ชม แล้วก็น่าจะเป็นกำแพงที่ว่าตึมเดียวหาย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร หรือใครไม่มั่นใจเนี่ยก็สามารถกดออกไป save ก่อนที่จะวิ่งมาก็ได้นะครับที่เหลือเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่หน้าห้องกุญแจเลยแล้วกัน เอ้ยไม่สิ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยตัดไปตรงไอ้ที่ว่าเป็น swap jump นะครับ ก่อนไปเอา premium chest ส่วนไอ้ของ tech ในห้องเนี้ยผมได้เป็นหมวก tech นะครับ มาจุด swap jump จุดแรกนะครับผมที่เราจะมาเอา premium chest ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยเล่นอยู่แล้วไม่ได้ออกไป save เกมเลยเนี่ย เวลาที่เราวิ่งมาเงี้ยไอ้แผ่น swap jump หรือแผ่นกระโดดพวกเนี้ย มันจะไม่ มันจะไม่วืบวับอ่ะ คือมันจะไม่หายไปเราสามารถกระโดดเก็บได้เลยนะคุณผู้ชม ซึ่งมันดีมากๆ โอเค ผมได้อะไรวะเนี่ย อ่า พรมเช็ดเท้าของเจ้างู เอ้ย ดีดีดี อันนี้ดี โอเค สวย นี่นะครับผม เราก็สามารถวิ่งไปวิ่งกลับได้อย่างสบายนะ แต่ก็จะมีจุด swap jump อีกจุดหนึ่งนะที่ผมไม่ได้กดออกเกม เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะใช้วิธีไหนในการผ่าน มาตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงที่หน้าประตูแล้วนะครับ ยาก็ยังไม่หมดฤทธิ์ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชุดเกราะคืนแล้วกัน อ่าอันนี้ผมก็ได้เตรียมโบล่ามาแปดเส้นนะ หรือคุณผู้ชมมองว่าคุณผู้ชมเนี่ยใช้ทักษะความสามารถเฉพาะตัวดีกว่า สามารถที่จะจุกยิงมันจุกยิงมันได้ก็ไม่ต้องเตรียมมาก็ได้ให้มันเปลืองพื้นที่โอเคเนาะ ฟืบโอเคล็อกไปสองตัวแล้ว หลังจากที่ล็อกเสร็จเนี่ยเราจะทำการเอาดาบไปตีด้านหลังมันครับเออกูโยนโบล่าโง่จังวะโอเคมาอึ๊บ
Fine. Uh, I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. Uh.
I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I find somebody else to love me one day. Yeah. You'll realize The grass ain't greener on the other side, no.
มาก็เคลียร์ได้เป็นอีกห้องนึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเอาเทคลองกันก่อนที่เราจะไปห้องกบนะครับอะฟืบอะฟืบ มาครับมาดิจิตอลดิจิตอลไม่ได้แดกพี่หรอกอืม หลบแบบปกติครับผมตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรนะแต่ว่าถัดไปจะเป็นจุดโดด swap jump ละ ไอ้ตรงนี้ผมยังไม่ได้กดออกเกมนะครับผมแต่ว่าโอเคสามารถโดดไปได้ปกติใช่ไหมสวยงามโอเคเฮ้ยมันหายนะมันแอบหายนะตะกี้ <laughs> อย่าประมาทนะคุณผู้ชมในตอนที่มาเอาชืบกับดักอยู่แล้วกับดักจะเยอะไปไหนวะเนี่ย โอเคผ่านไปเลยผ่านไปเลยผ่านไปเลยอืมไม่โดนเกือบ สวยไอ้ตรงนี้แหละครับผมน่าจะเป็นเทคลองนะใช่ปะโอเคได้ blueprint เทคกินน้ำก่อนแล้วกันเออสำหรับในการลงถ้ำนี้ผมมองว่าผมเนี่ยเอาผลไม้มาน้อยเกินไปนะครับผมอุ้ย what ทำไมผมโดนมีดโดนขวานตะกี้แล้วไม่เป็นไรวะแต่ว่าอย่าหาทำนะคุณผู้ชมครับเวลาที่จะวิ่งผ่านเนี่ยก็ safe safe หน่อยแล้วกันเผื่อว่าโดนทีเดียวตายแล้วเลือดลดเนี่ยมันไม่คุ้มสำหรับจุด swap jump นะครับเมื่อผมวิ่งกลับมาก็จะเห็นได้ว่ามันเนี่ยทำการวึบวับวึบวับแล้วแน่นอนว่าผมจะทำการกดออกเกมไป save หน้าเกมก่อนนะครับผมเผื่อว่าผมโดดพลาดขึ้นมาเดี๋ยวผมตายหาเดี๋ยวมันจะชิบหายโอเคกลับมาละทีนี้เราจะดูนะครับผมว่าแผ่นไหนที่มันขึ้นช้าแต่อยู่นานที่สุดแล้วตอนนี้ผมก็แอบมองเห็นฝั่งซ้ายนะผมมองว่ามันขึ้นแล้วมันก็หายแต่ว่าแผ่นต่อๆไปอ่ะมันก็ค่อยๆขึ้นตามกันดังนั้นผมจะโดดไปประมาณแผ่นที่สามฝั่งซ้ายนะคุณผู้ชมแล้วก็ค่อยกระโดดแบบทีละขั้นทีละขั้นแล้วก็กระโดดแบบเร็วข้ามไปเลยมาดูกันว่าผมจะทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอมันขึ้นมาฮึบเอาละตั้งหลักครับผมยังยังยังไม่ใช่ตอนนี้ รอมันขึ้นตอนใสๆนะแล้วก็ให้มันเข้มเราถึงจะมีเวลาคิดนี่แหละครับผมตอนนี้ฮึบโอเครีบกระโดดไปอีกแผ่นแล้วก็อีกแผ่นหนึ่งสวย มีเท่านี้เลยไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องกบเลยแล้วกันมาทีนี้เราก็มาอยู่กันที่ห้องกบนะครับผมกบตัวนี้ก็ไม่ใช่กบธรรมดานะเป็นกบยักษ์นะครับผมฟันมันฟันมันเฮ้ยมันจะโดดไปไหนวะเออเออมาดิน้องมาดิไม่น่าจะใช่น้องนะครับผมรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นปู่เลยตัวใหญ่ขนาดนี้โอเคเรียบร้อย แต่อย่างที่บอกนะครับผมว่าในดันนี้ผมเตรียมผลไม้มาน้อยเกินไปแล้วผมหิวน้ำบ่อยมากเลยนะไอ้น้ำที่ผมเตรียมมามันก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับผมแล้วตอนนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะเบลอๆนิดนึงนะเพราะผมคิดว่ามันมีกบแค่ตัวเดียวเหมือนดันก่อนนะครับผมอืมมาสิมาสิโอ้โหเลือดเยอะมากสองหมื่นไอ้เชี่ยมึงกบเถื่อนหรือเปล่าเนี่ยอืมอืมแต่ว่าขึ้นชื่อว่า monster ที่อยู่ในดันครับผมไม่มีตัวไหนที่จะธรรมดาอย่างแน่นอนแต่ปัญหาตอนนี้ก็คือเราหิวน้ำครับคุณผู้ชมผมน่าจะต้องรีบเคลียร์ห้องแล้วสุดท้ายห้องตะขาบเนี่ยอาจจะไม่ใส่ชุดเกราะแล้วก็สู้กับมันนะสำหรับห้องต่อไปด้านบนเนี่ยคุณผู้ชมจะลงหรือไม่ลงก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเลือกที่จะไม่ลงเนี่ยจะพลาดของ premium chest ไปถึงสองชิ้นเลยนะแต่ถ้าเกิดใครมองว่าไม่ลงพี่ผมอยากไปตีบอสรีบเอาของรีบออกแล้วอันนี้ก็ไม่มีปัญหา แต่ปัญหาก็คือตอนนี้ผมเริ่มที่จะหิวน้ำมากเลย แล้วก็ไอ้แมลงพวกนี้มันค่อนข้างที่จะเลือดเยอะเลยนะ สู้กับมันก็เหมือนสู้กับค้างคาวที่อยู่ในถ้ำเยติเลยคุณผู้ชมไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะ หมดสักทีในที่สุดมาเดี๋ยวเรามาสุ่มของกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้อะไรบ้าง ชุดก่อนนี่ผมเตรียมมาสองอันเลยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครจะลงดันเนี้ยก็เตรียมมาสองอันก็พอแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่ลงห้องนี้นะครับคุณผู้ชมจะพลาดอะไรไปบ้างอย่างแรกที่ผมได้นี่ปลอกคอจะทำให้ไดโนเสาร์เนี่ยวิ่งเร็วขึ้น ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละอ่าแล้วก็อันนี้โอเคเป็นพรมหมาป่าไปเดี๋ยวเราไปห้องสุดท้ายกันไอ้ตะขาบหน้าโง่ชวบ โอเคมาดิตะขาบไอ้พวกเนี้ยผมเล็งดีๆเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดไกลจังว่าไอ้เหี้ยยังไม่ทันที่จะได้ถอดเกราะเลย เฮ้ย ขอเข้ามุมก่อนครับผมโอเคทำการถอดเสื้อถอดเกราะโคตรจะดูถูกมอนในห้องนี้เลยนะ อ่ะมาดูกันมีกี่ตัว เฮ้ยหน้าแปลกมีแค่ตัวเดียวเองเหรอโอเคหลบเรียบร้อยครับผมยิงทีเดียวตายปืนลูกซองผม damage ประมาณสามร้อยสามสิบกว่านี่แหละดิจิตอลโดดหลบแบบดิจิตอล ยิงใกล้ๆทีเดียวก็ตายแล้วนะตะขาบพวกนี้เลือดเยอะเฉยแต่แต่ยังอ่อนน่ะ แล้วก็สำหรับใครที่คิดว่าจะเอาชิปของตะขาบแสงนะครับผมในห้องนี้ไปชุบจับข้างนอกก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนว่า พวกสัตว์ล่องหนน่ะทุกตัวเลยถ้าเกิดว่าเรานำชิปมันไปชุบนะ skill ล่องหนที่ติดตัวมามันจะหายนะครับผมดังนั้นอ่าอุ๊ยโดนทีนึงด้วยว่ะไปเคลียร์หมดแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอบอสโดโดยักษ์กันเลยดีกว่า <laughs> มาแล้วในที่สุดเราก็ได้มาเจอกับห้องบอสแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยผมก็ได้ทำการกด save ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ที่น่าเป็นห่วงตอนนี้ก็คือค่าน้ำของผมอ่ะผมเป็นห่วงว่าถ้าเกิดว่าผมลงไปสู้กับบอสอะ stamina แล้วก็ stack หลายๆอย่างมันจะกลับมาเต็มให้ผมหรือเปล่า โอเคโอ๊ยไม่หิวน้ำแล้วเหมือนจะดีหูห้องนี้สวยมากคุณผู้ชม ไหนว่าบอสกูยังไม่เห็นมันเลยเนี่ยอ๋อนั่นเหรอหัวโตๆมาสิน้องมาสิ Come on man อุ้ยมันมันยิงไข่คุณผู้ชมไข่มีไม่ออกไข่เพื่อเป็นลูกแต่ไอ้นี่เอามายิงมันแรงเออมันแรงมันมาจากบอสกบปะว่ามาได้ไงเดี๋ยวที่นี่อืมยิงไปเลยครับยิงไปโอเคเข้ามาสิไอเป็ดหน้าโง่เอ้ยโดโดก็ยังเป็นโดโดอยู่วันยังค่ำครับผมไม่ว่าจะตัวใหญ่ขึ้นหรือเป็นบอสอ่ะมันก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้นหรอก เพราะว่าโดโดมึงก็คือจุดที่ต่ำสุดของห่วงโซ่อาหารแล้วในเกม ARK ดูดูไข่ที่มันปามาโคตรไม่มีความแม่นยำเลยอะลองโดนหน่อยไหมคุณผู้ชมแมวดีกว่ามาเล่นดีๆดีกว่า
You a celebration, you gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. Uh.
I know that I gotta stay away from all your Yeah, I know that I find somebody else to love me one day. You'll realize the grass ain't greener on the other side. No, you did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye. So now I gotta say goodbye.
Uh, yeah, my life is lovely now, I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and
เอ้ยแล้วเมื่อไหร่มึงจะตายวะเนี่ยมาตายยากตายเย็นเลยกันอืมยิงเข้าไปเอ้ยเข้ามาสิเข้ามาไอ้โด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 ไอ้เป็ดโง่เรียบร้อยตายไหมตายดิโอเคเรียบร้อยครับผม <laughs> และนี่ก็คือการผ่านดันนี้นะครับไม่มีชิปให้เก็บใช่ไหมโอเคไม่น่าจะมีขอขอหั่นเนื้อหน่อยแล้วกันขอเนื้อโดโดยักษ์ไปกินเอาหั่นไม่ได้ด้วย โอเคสำหรับในตอนนี้นะครับน้องๆอาจจะมีคำถามว่าเราเนี่ยทำไมยังไม่สามารถที่จะกลับไปข้างนอกได้นะกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้แต่ว่าไอ้นี่ก็คือความจริงนี่หว่าเออเอาเป็นว่าเกิดว่าตอนนี้ใครสงสัยนะว่าพี่ผมเล่นมาจนถึงตอนนี้แล้วบอสก็ตายหาแล้วทำไมผมยังออกไปไม่ได้คือเราต้องเคลียร์พวกลูกสมุนมันด้วยนะคุณผู้ชมพวกตัวเล็กตัวน้อยนะพวกนี้บางทีอ่ะมันไม่วิ่งเข้ามาหาเราอ่ะเราก็จำเป็นที่จะต้องวิ่งไปหามันนะนี่อย่างนี้เนี่ยคือต้องเคลียร์ให้หมดนะครับอยู่ไหนวะนี่ไงอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายเปล่าโอเคเรียบร้อยสำหรับในการลง dungeon ครั้งนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้นะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายอู้เล่นเอาเกาะเกือบแตกสำหรับพี่เบิ้มขอลาไปก่อนนะครับน้องๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วย และนี่ก็จะเป็นของที่ผมได้จาก dungeon นี้ครับผม